วิดีโอนี้จะดทำเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นไม่แนะนำให้เล่นตา่างผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่าป18ปีควรใช้วิจารณญาณในการรับชม